ครับ สวัสดีครับ ผมมานพินนะครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W R T H A I ครับผม ก็อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ ไม่ใช่อยู่ที่อินเดียนะครับ สังเกตมีตัวอักษรภาษาจีนนะครับ อาคารแบบเหมือนแถวโปรตุเกส เอ่อ ชิโนโปรตุกีส อ่า แบบประมาณ อ่า เมืองภูเก็ตสมัยก่อนนะครับ ก็เดินกันอยู่เนี่ย คนงานอินเดียทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เขาเลิกงานครับวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็มาสังสรรค์กันนะฮะ เดินกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่แถวห้างมุตตาฟา ยาวไปถึงลิตเติลอินเดียอะไรต่ออะไรนะครับ นี่ก็เห็นบรรยากาศนะครับ ย่านค้าขายนะครับ คือมีคนงานอินเดียจากอินเดียใต้นะครับ นอกจากมาอยู่ตั้งแต่สมัยอดีตแล้วก็มาทำงานในสมัยหลังนี่เยอะเลยครับนะฮะ โดยเฉพาะวันอาทิตย์นี่จะคึกคักเป็นพิเศษนะครับ ก็ชมบรรยากาศกันนะครับ นี่เป็นคลิปเก่าสมัยผมต้องไปทำธุระทำงานที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ไปเพิ่งไปเจอไฟล์มา ก็เอามาลงไฟล์ครับ
Alam mo yung G L?
Yeah, I went there. That was the biggest trendy bar.